เราก็กลับมาต่อกับพระคัมภีร์ วันนี้ตอนเช้านะฮะ ก็วันนี้เราก็มาดูนักบุญประจำวันที่31สิงหาคมนะครับ นักบุญประจำวันนะ ตอนนี้ก็เป็นนักบุญเรมอน นองนาซุสนะเป็น บาทหลวง ถ้าเป็นบาทหลวงความไม่ย่อท้อในการศึกษานะ แล้วก็การสวดภาวนา ก็เกิดในครอบครัวของชาวสเปนมีฐานะ ในปีคริสต์ศักราช 1204 นะมารดาตายขนาดคลอดนะ บิดาก็คาดหวังสูงว่าลูกชายคนนี้ก็จะได้ทำงานในราชสำนัก นะ แต่ เรมอนก็กลับสนใจชีวิต การเป็นนักบวช ผู้เป็นบิดาจึงสั่งให้ท่านทำหน้าที่ดูแลฟาร์มแห่งหนึ่งของตระกูลเพื่อหันเหความสนใจ แม้จะใช้เวลากับการ ทำงานในไร่ ทำงานในไร่ทำงานในนาเรมอนก็ยังคงศึกษาและก็สวดภาวนาไม่หยุดหย่อน จนในที่สุดบิดาก็ยอมแพ้ต่อความตั้งใจเด็ดเดี่ยวอนุญาตให้ท่านเข้าบวชในคณะ เมอร์เดเซียนนะ ก็ บางคนนี่ก็มีชีวิตแห่งการเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะเต็มเวลาเป็นขันทีนะ ตั้งแต่ อยู่ในครรภ์มารดาแล้วนะ คุณพ่อเรมอนก็ใช้เงินทองจากมรดกของตนไถ่ถอน พวกทาส แล้วก็เสนอตัวเองเพื่อแลก ให้ทาสคนหนึ่งเป็นอิสระ ท่านก็ถูกตัดสินประหารชีวิตแต่ให้จำคุกรอ เงินค่าไถ่ตัวซึ่งเป็นเงินจำนวนมหาศาล ระหว่างถูกคุมขัง นะ ระหว่างถูกคุมขังเนี่ยนักบุญเรมอนนอง ตาตุสเนี่ยนะ ก็ เทศสอนว่าผู้คุมหลายคน นะจนกลับใจ นะ ผู้จับกุมนะก็ไม่พอใจนะ <laughs> ไปอยู่ ในคุกนะ ไม่พอใจ เพื่อมีไอ้ สามารถเทศสอนได้อีกจึงใช้เหล็กเผาไฟเจาะ ริมฝีปากเป็นรูโอ้โหทรมานมากนะแล้วก็คล้องกุญแจไว้นะ แล้วท่านก็ถูกไถ่ตัวเป็นอิสระนะในที่สุดนะ น่าสงสาร แล้วก็เดินทางกลับมาเมืองบาร์เซโลนาในปี 1239 ในปีนั้นเองก็ได้รับแต่งตั้งเป็นพระคาร์ดินัล โดยพระสันตะปาเกรโกรีที่9นะปีถัดมาก็ถูกเรียกตัวไปโรมแต่เสียชีวิตก่อนในวัย 36 ปีชีวิตน้อยมากนะ ก็ปัจจุบันก็เป็นนักบุญเลมอนนะเป็นองค์อุปถัมภ์ของสตรีมีครรภ์การคลอดและก็ทารกเกิดใหม่วันนี้เป็นวันนี้ใครคลอดวันนี้นะ ใครเกิดวันนี้นะ ใครตั้งครรภ์ในวันนี้นะไปฝากนะจะให้ไปวัดสลุยเนี่ยวันนี้จะได้ดูแลเป็นพิเศษเลยนะ ถึงมันบางคนก็อาจจะตั้งชื่อนักบุญเลมอนเป็น ศาสนานามของลูกที่เกิดในวันนี้ด้วยซ้ำนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะสิ่งที่ดี ทีนี้เราก็มาดูเรื่องราวในพระคัมภีร์นะ วันนี้ก็อยู่ใน พระวรสารนักบุญลูกา นะลูกาบทที่14ข้อที่1นะข้อที่7และข้อที่14 7ถึง14วันสะบาโตวันหนึ่งพระเยซูเจ้าก็เสด็จไปเสวยพระกายอาหารที่บ้านของหัวหน้าชาวฟาริสีผู้หนึ่ง ผู้ที่อยู่ที่นั่นต่างจ้องมองพระองค์ พระเยซูก็ทรงสังเกต เห็นผู้รับเชิญ ต่างเลือกที่นั่งที่มีเกียรติจึงตรัสเป็นอุปมากับเขาว่า เมื่อมีใครเชิญท่านไปในงานมงคลสมรสจะไปนั่งในที่มีเกียรติเพราะถ้ามีคนสำคัญฝ่าท่านได้รับเชิญมาด้วยเขาจะ เจ้าภาพที่เชิญมา และ เชิญเขามาจะบอกท่านว่าจง ให้ที่นั่งแก่ผู้นี้เถิดแล้วท่านจะต้องอับอายไปนั่งในที่สุดท้ายหรือเมื่อท่านได้รับเชิญจงไปนั่งในที่สุดท้ายเถิดเพื่อเจ้าภาพ ที่เชิญท่านจะมาบอกท่านว่าเพื่อนเอ๋ย จงไปนั่งในที่ที่ดีฝ่านี้เถิดแล้ว ท่านจะได้รับเกียรติต่อหน้าผู้ร่วมโต๊ะทั้งหลายและทุกคนที่ยกตนขึ้นจะถูกกดให้ต่ำลงแต่ทุกคนที่ถ่อมตนจะถูกยกย่องให้สูงขึ้น นะเหมือนผมเวลาไปนะไปมิสซาผมจะนั่งท้ายสุดเลย นะผมนะผมจะไม่นั่งคนนั่งหน้าผมนั่งท้ายสุดเลยนะ นะ พระองค์ก็ตรัสกับผู้ที่เชิญพระองค์ว่าเมื่อท่านจัดเลี้ยงอาหารกลางวันหรืออาหารค่ำอย่าเชิญมิตรสหาย พี่น้องหรือเพื่อนบ้านที่มั่งมีเขาจะเชิญ ท่านและท่านจะได้รับการตอบแทนแต่เมื่อท่านจัดงานเลี้ยงจงเชิญคนยากจนคนพิการคนง่อยคนตาบอดและท่านจะเป็นสุข พวกคนเหล่านั้นไม่มีสิ่งใดตอบแทนท่านได้ท่านจะได้รับการตอบแทนจากพระเจ้าเมื่อผู้ชอบธรรมกลับคืนชีวิต นะอันนี้ก็พระเจ้าก็สอนนะเพราะว่าทำไมถึงต้องเชิญคนที่ต่ำกว่านะเพราะว่าเขาจะ แบบ ขอบคุณเรามากเลยนะเขา จะลึกถึงสิ่งที่เราทำดีกับเขาแต่ถ้าเราเชิญคนระดับที่เขามีนะบางคนเขารวยกว่าเราอะหรือว่าคนเขาก็มีอยู่แล้วฉะนั้นเขาก็เฉยๆนะก็จะไม่แบบ มาก็ได้ไม่มาก็ได้ไม่อยากสนใจก็ไม่อยากมาหรอกนะ ในวัฒนธรรมของชาวยิวในสมัยพระเยซูเนี่ยการแบ่งปันอาหารเป็นวิถีชีวิตในสังคมถ้าใครเชิญแขกมาเนี่ยเลี้ยง แขกก็ต้องเชิญเจ้าภาพคนนั้น ตอบแทนแต่ในกรณีของพระเจ้านะ พระองค์ไม่ได้คาดหวังเช่นนั้นพระองค์ทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่ง พระเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าของทุกสิ่งอยู่แล้วนะโลกเนี่ยเป็นของพระเจ้าอยู่แล้วใช่ไหม พระองค์เป็นผู้พระราชทานของขวัญ และพระพรทุกประการ เราจะ ให้อะไรตอบแทนพระองค์ไม่เลย พระเจ้าขอให้เรากตัญญู ใช่ไหม คือพระเจ้าเนี่ยให้เรามาเนี่ยเราจะตอบแทนยังไงคือพระเจ้าก็บอกไม่ต้อง นะคือให้เราซื่อสัตย์รักพระเจ้ากตัญญูกตเวทีนะ แล้วก็พร้อมแบ่งปันพระพรนั้นแก่เพื่อนมนุษย์อันนี้นะ เมื่อเรากตัญญูเนี่ยเราก็แบ่งปันพระพรที่เราได้มาเหมือนที่ผมได้มาแล้วผมก็บอกว่าเอ้ยผมได้มาแล้วนะฉะนั้น มั่นใจได้เลยอยู่ในหนทางของพระหฤทัยพระเจ้าเนี่ยเรามีความมั่นใจได้เต็มที่ 100% เลยนะเราไม่ลำบากแน่นะ โดยไม่ต้องคาดหวังผลตอบแทนนะพระเยซูก็ตรัสว่าเมื่อท่านจัดงานเลี้ยงกลางวันอาหารค่ำก็อย่าเชิญมิตรสหาย พี่น้องหรือเพื่อนบ้านที่มั่งมี ก็เชิญไปก็เฉยๆเนี่ย มาก็กิน นะใช่ไหมส่วนใหญ่เขาเดี๋ยวนี้เขาก็คอยอยากมา เพราะเขาจะเชิญท่านและท่านจะได้รับการ ตอบแทนการตอบแทนที่ดีที่สุดมาจากพระเจ้าผู้ทรงตอบแทนรางวัลในชีวิตนี้และชีวิตหน้าก็เป็นมงกุฎแห่งชีวิตนะในการ ดำเนินชีวิตใน พระเจ้านะ อันนี้ก็อยู่ในลูกานะ ก็ดีครับก็ดีนะการดำเนินชีวิตในวันทีนี้ในพระคัมภีร์ในลูกาวันนี้ นะ ในลูกาบทที่14เนี่ยถ้าเราดูจากตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อ6เนี่ย บรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสีเนี่ยพยายามทำให้พระเยซูคริสต์เนี่ยติดกับดักด้วยการเชิญพระองค์ไปรับประทานอาหารเย็นในวันสะบาโตนะที่นั่นมีชายคนหนึ่งเป็นโรคบวมอยู่ด้วย คือวันสะบาโตเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีคนถือเรื่องนี้นะ เรื่องวันสะบาโตเนี่ยเป็นศาสนายิวนะต้องเข้าใจก่อนวันสะบาโตเนี่ยใช้กับศาสนายิวไม่ได้ใช้กับ ยุคพันธสัญญาใหม่นะมันหมดไปแล้วนะ นะหลังจากที่การมาพระเยซูคริสต์ในวันสะบาโตมันหมดไปแล้วฉะนั้นวันสะบาโตนี่เขาห้ามทำอะไรเลย ใช่ไหม ห้ามทำอะไรเลยหลังจาก6 โมงเย็นไปแล้วนะ แต่วันสะบาโตเนี่ยนะห้ามนะ ห้ามทำอาหารคือต้องทำอาหารก่อนนะห้ามรักษาที่บดีเขาก็เชิญพระเยซูไปเพื่อจะเป็นการ จับผิด ใช่ไหม ก็มีคน เป็นโรคบวมอยู่ ผู้คนก็คิดว่าโรคร้ายนี้เป็นผลมาจากบาปนะทำให้ ผู้ป่วยเป็นคนมีมลทิน พระเยซู นะก็ มิทรงเพียงรักษา ให้หายจากโรคเท่านั้นแต่ยังทรงสัมผัส คนนี้ด้วยนะ ก็เจิม การทำเช่นนี้ก็ ผิดกฎหมายในสายตาของชาวฟาริสี แล้วก็มีข้อโต้แย้งนะของ พระคริสต์เจ้าเรื่องบุตรและงัวแสดงให้เห็นว่าการทำกิจการดีในวันสะบาโตเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้นะ แม้ภายใต้กฎหมายของชาวยิวทีนี้ในยุคพันธสัญญาใหม่เนี่ยวันสะบาโตมันหมดไปแล้ว แต่บางคนก็ยังยึดวันสะบาโตทำอะไรไม่ได้ นะ ใช่ไหมบางคนก็บอกบาปใช่ไหม อันนี้นะก็ ในข้อที่บทที่ลูกาบทที่14ข้อที่7ถึง14นะพระเยซูก็สอนบทเรียนเกี่ยวกับความสุภาพถ่อมตนและก็ความเชื่อฟังในทำกิจเมตตาให้แก่ผู้ฟัง โดยเน้นไม่ให้แสวงหาชื่อเสียงเกียรติยศหรือรางวัลตอบแทนใดๆแต่ปัจจุบันมันต่างกันเนี่ย ต้องการชื่อเสียงต้องการ FC ต้องการยอดวิวยอดไลค์นะต้องการติ่งอะไรเงี้ยนะแล้วก็ต้องการเกียรติยศ มี นะแล้วก็ต้องการชื่อเสียงนะมีชื่อนะแล้วก็ที่ตามมาก็คือ ผลตอบแทน ก็คือมีเงินมีทองมากขึ้นอะไรเงี้ยนะ ซึ่งอันเนี้ย พระเจ้าก็สอนว่า เน้นเลยนะว่า ไม่ให้นะแสวงหา แต่ปัจจุบันมันทำตรงข้ามกับพระเจ้าสอนคือแสวงหา อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ก็ไม่ได้ นะ เมื่อเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไง ในทางด้านในเรื่องของ การนั่งร่วมโต๊ะอาหารกับคนเก็บภาษีเนี่ยนะพระเยซูก็ทำตลอดนะตั้งแต่คนเขียนมัทธิวแล้วนะคือนะใช่ไหม พระเยซูก็นั่งร่วมกับคนเก็บภาษีคนบาปอย่างคุ้นเคยเช่นเดียวกับนะ พระเยซูก็ยืนยันไม่เห็นด้วยกับผู้ที่ภูมิใจว่าตนเป็นผู้ชอบธรรมและดูหมิ่นผู้อื่น ในลูกาบทที่18ข้อ9แล้วก็ตรัสว่าเราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรม แต่มาเพื่อเรียกคนบาปให้กลับใจนะฉะนั้นวันนี้เราเป็นคนบาปที่ได้รับพระคุณนะพระสถานนะพระเยซูมาเรียกเรานะเห็นไหม ดังนั้น ในลูกาบทที่5ข้อที่32พระองค์ก็ยังทรงก้าวไป ไกลยิ่งกว่านั้นเมื่อทรงประกาศอย่างเปิดเผยต่อหน้าชาวฟาริสีในเมื่อมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป พวกเขาที่คิดว่าตนไม่ต้องการการกอบกู้ย่อมทำตนเป็นคนตาบอด คนที่ เป็นคนตาบอดเนี่ยก็คือเขาไม่ยอมรับว่าเขาเป็นคนบาป นะเขาเป็นคนชอบธรรมเขาเป็นคนดีนะเขาจะเปรียบพระเยซูเปรียบเหมือนคนตาบอดแต่ถ้าเราเปิดตาใจของเราเปิดตาของเรามาให้ชัดเจนเนี่ยเรารู้ว่าเราเป็นคนบาปนะที่ต้องการพระเจ้านะ ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยพระเจ้าก็สอนเรานะ เพื่อให้เรามีความชัดเจนในหลักคำสอนนะเพื่อที่จะ พระเจ้าก็เน้นว่าไม่ให้เราแสวงหานะ เกียรติยศชื่อเสียงนะแล้วก็ลาภสักการะ นะรางวัลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นน่ะปัจจุบันมันก็ทำตรงข้ามอ่ะนะมันต้องการเกียรติยศชื่อเสียงตั้งตัวเองเป็นอนุศาสนาจารย์โอ้โหมี แล้วก็ตามมาด้วย เงินทองมากมายมีเงินซื้อบ้านซื้อรถเหมือนตอนสมัยไปเรียนพระคริสตธรรมอ่ะเขาก็สอนจบพระคริสตธรรมมานะ ไอคนนี้มีบ้านแล้วมีรถและมีเมียและมีลูกและลูกเรียนอินเตอร์ <laughs> เขาแข่งกันทั้งนั้นเนี่ยอันนั้นโอ้โหเป็นอะไรที่น่าสงสารมากนะ ดังนั้นในการดำเนินชีวิตของเราผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ถ้าพระเยซูคริสต์เน้นไม่ให้เราแสวงหาทั้งชื่อเสียงและเกียรติยศและรางวัลตอบแทนแล้วนะ เราต้องทำตามสิ่งที่พระเจ้าสอน นะ เราจะทำตามยังไงเราก็ต้อง คุกเข่า อธิษฐานภาวนาต่อพระเจ้า นะ เป็นการยกความที่จิตใจนะของเรานะ ขึ้นหาพระเจ้า เป็นการวอนขอ พระเจ้าก็จะประทานให้เราตามพระหทัยของพระองค์เพื่ออธิษฐานภาวนา เราก็พูดจาก อะไรจากความยิ่งใหญ่ของเราและจากความปรารถนาอันสูงสุดของเราหรือจากเหวลึกในสดุดีบทที่130ข้อ1เราต้องพูดนะคือเราต้องคุกเข่าอธิษฐานขอโทษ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 นะข้าพเจ้าเป็นคนบาปมากมายกายวาจาใจขอโทษพระเจ้าขอให้เราข้าพเจ้ามีความเย่อหยิ่งมีความยโสมีความโอหังข้าพเจ้าขอโทษว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาปพระเจ้าเห็นแก่เงินและทอง นะข้าพเจ้าเป็นคนน่าสุดขอพระเจ้าจะขอโทษพระเจ้านะ ใช่ไหมอันนั้นแหละเราถึงจะไปสวรรค์ได้นะถ้าตราบใดที่เรายังเน้น เรื่องเกียรติยศชื่อเสียง เน้นเงินเน้นทองเน้นลาภสักการะนะ คนนี้ยังไปไม่ได้ เอาพระเจ้ามาแอบอ้าง นะไปไม่ได้นะ จิตใจต่ำต้อยแล้วเป็นทุกข์ผู้ที่ถ่อมตนลงจะต้องมีนะย่อมได้รับการยกย่อง ความสุภาพถ่อมตนเป็นรากฐานของการภาวนาของเราทุกคนผู้เป็นชาวคาทอลิกนะ เราไม่รู้ว่าจะต้องอธิษฐาน ภาวนาขอสิ่งใดที่เหมาะสมในโรมบทที่8ข้อ26นะนั้นเรา ขอสิ่งใดที่เหมาะสม ขอบ้านขอรถขอไม่ใช่นะนั้นไม่เหมาะสมแน่ นะ เราก็ต้องมีความสุภาพถ่อมตนเป็นการเตรียมตนเพื่อรับสิ่งที่เราวอนขอมาโดยไม่ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยน มนุษย์เป็นเหมือนขอทานเฉพาะ พระพักตร์พระเจ้าฉะนั้นเราก็ต้อง ขอสิ่งที่เหมาะสมนะ ขอโทษพระเจ้านะในสิ่งที่เราไม่เหมาะสมเราขอในสิ่งที่ไม่เหมาะสมเราขอพระเจ้าให้เราทำตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ขององค์พระเจ้า เราขอพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะสำหรับเช้านี้ที่ข้าพเจ้ามาแสวงหาพระคำพระองค์ทรงเตือนสติ ข้าพเจ้าอีกครั้งหนึ่งแล้วไม่แสวงหาเกียรติยศชื่อเสียงนะ ลาภสักการะต่างๆเงินทอง นะโดยการเอาพระองค์มาแอบอ้างเนี่ยนั่นก็เป็นการย้ำเตือนนะก็ขอพระเจ้าอวยพรครับเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตเอเมน